สวัสดีชาววันอังคารค่ะ แม่หมอมาบอกดวงนะคะ จากวันที่ 1 ถึง 5 มีนาคมค่ะ 2568 หรือว่า 2025 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ บอกตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ พยากรณ์แบบรวมไม่ใช่ส่วนตัว พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณ ก็เชิญรับฟังได้ค่ะ 1 มีนาคม ชาววันอังคาร คุณได้ไพ่2เหรียญค่ะ การปรับความสมดุล ความ balance ความพอดีให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการเงินค่ะ การใช้จ่ายเงินวันนี้ต้องปรับแล้วล่ะค่ะ รับมาจ่ายไป ต้องให้สมเหตุสมผลค่ะ จะได้ไม่ลำบาก ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นนะคะ การใช้หลักความพอดี พอเพียง พอเหมาะ หรือว่าสมดุล จะทำให้เราอยู่รอด ถ้าสุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่ง จะแย่เลยนะคะ ถ้าคุณรายรับน้อยแล้วจ่ายมาก แย่ค่ะ เป็นหนี้แล้วก็ไม่พอ แต่ถ้ารายรับกับรายจ่ายสมดุลกัน ก็สามารถดำรงชีวิตไปได้อย่างนี้ค่ะ ทำมาค้าขายก็เหมือนกัน ลงทุนไปแล้ว ขาดทุนอย่างนี้ก็ไปไม่รอดนะคะ วันที่ 2 มีนาคมชาววันอังคาร วันนี้คุณได้ไพ่9ดาบค่ะ เครียด วิตกกังวล นอนน้อย หรือว่าเจ็บป่วยไม่สบายค่ะ เกิดจากการพักผ่อนน้อย หรือทำงานหนักมากเกินไป ก็ขอให้ระวังดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ แม่หมอเชื่อว่าทุกคนมีความฝัน มีสิ่งที่อยากทำ แล้วก็อยากได้ อยากมี อยากเป็น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นต้องใช้ร่างกาย ร่างกายเรานี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาสุขภาพ จึงเป็นสิ่งจำเป็นและก็สำคัญมากๆค่ะ ก็ขอให้คุณ เอาใจใส่สุขภาพนะคะ และความฝันของคุณก็จะเป็นจริงค่ะ ขอให้หายเร็วๆนะคะ คนที่ไม่สบาย วันที่ 3 มีนาคมค่ะ ชาววันอังคาร คุณได้ไพ่ Emperor ค่ะ วันนี้ รู้สึกจะแข็งแรงแล้วนะคะ แข็งแรงดีแต่ก็ยังปวดศีรษะนิดหน่อย เครียดอยู่ ก็ วันนี้สิ่งที่คุณทำประสบความสำเร็จนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ยังเป็นของคุณอยู่ คุณยัง รักษาตำแหน่ง รักษา ความเป็นหัวหน้า <laughs> ความเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่มีบารมี เป็นที่ยอมรับนะคะ วันนี้ทำอะไรก็สำเร็จ คุณเป็นผู้นำที่เก่งและก็เข้มแข็งมากๆค่ะวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ 4 มีนาคมค่ะ จะพูดกุมภาอยู่เรื่อยเลย วันที่ 4 มีนาคม คุณได้ไพ่ 5 ไม้เท้า การงานวันนี้ยังไม่ลงตัวค่ะ มีความวุ่นวายฉุกละหุก หรือว่าเข้าใจผิด ต้องแก้ไขปรับปรุง ทำงานไม่ตรง ทำงานไม่ถูกต้องตามที่ได้พูดคุยกัน เรียกว่าไปคนละทิศละทาง แก้ไขใหม่ได้นะคะ ทุกอย่างแก้ไขได้ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเป็นทุกข์ใดๆ ทุกอย่างแก้ไขได้เสมอค่ะ วันที่ 5 มีนาคม คุณได้ไพ่ 5 เหรียญค่ะ รายจ่ายมีแน่นอนค่ะวันนี้ การเงินมีเรื่องต้องจ่าย สุขภาพ เจ็บป่วยไม่สบายก็ยังต้องทำงาน หรือว่ามีปัญหานิดหน่อยแต่สามารถทำงานได้ มีเรื่องไม่สบายใจ เกี่ยวกับ ผู้คนคนอื่น หรือ มีปัญหาเกิดขึ้นในวันนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังไม่พอดี ยังขาดอยู่ เรียกว่ายังไม่เต็มนะคะ สุขภาพอาจจะยังไม่แข็งแรงเต็มที่ การเงินก็ยังต้องจ่ายออกไป ยังเก็บไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้วันนี้ ผ่านไป เหมือนที่ทุกวันที่ผ่านมา เราสามารถหาเงินได้ค่ะ มีเงินได้ในทุกวัน แม่หมอนำสิ่งดีๆมาบอกคุณ เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆคนในทุกวันนะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอ ขอบคุณด้วยใจค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ